ปากตลา
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่สองของรายการยังอยู่กับเราสองคนครับเค้กแล้วก็ป้าจอยสุนันทวดีส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้พิมพ์
ด
P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
นะครับช่วงนี้ติดตามปัญหาของช้างไทยกันสักหน่อยหลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมามีข่าวข่าวในเรื่องของรถปาเจโร่นะฮะขับมาด้วยความเร็วสูงชนเข้ากับช้างสามเชือกนะฮะแล้วก็ตอนนั้นคือเจ็บยังเจ็บอยู่ยังไม่ตายแต่ว่าล่าสุดนะฮะช้างล้มไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็
เชือก
เออหนึ่งเชือกนะฮะล้มไปแล้วก็ล้มคือตายเนาะแล้วก็อีกสองตัวนี้ก็ตามหากันอยู่แต่ว่าเจอแล้วหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งยังไม่เจอคาดว่าจะเจอวันนี้แหละแต่ว่า
คิดเป็นเขาเป็นเรานะ
อืม
เราเดินไปสมมติเราเดินไปกับเค้กรถมาชนเราตายเค้กจะมีความคิดยังไงช้างเขาก็มีเพื่อนเขาใช่ไหมล่ะเขาก็จิตใจแตกสลายนะ
ใช่ อืม
อีรถคันนี้เนี่ยก็ตายหมดไม่ใช่เหรอ
หกศพล่าสุดนะฮะสองคันคันหนึ่งคันหนึ่งรถบรรทุกไงจอดชะลอดูทำไมรถกระบะมาชนแล้วก็ตายเพิ่มแต่ว่าล่าสุดทางด้านของผู้ว่าจังหวัดระยองในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
นั่นแหละ ว้าย โธ่ ลูกจ๋าลูก
ก็สั่งให้ทุกหน่วยงานร่วมกันบูรณาการจัดตั้งชุดเฉพาะกิจในการติดตามฝูงช้างป่าแล้วก็คอยเฝ้าระมัดระวังรวมถึงจะให้ทำป้ายติดตั้งไว้ในจุดที่เห็นว่าอาจจะเกิดอันตรายเช่นระวังช้างป่าอะไรประมาณนี้
อุ้ย เลือดเต็มตัวเขาเลยอ่ะเขาช้ำในอ่ะเค้กเดี๋ยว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 บอกว่าอะไรนะตกลงจะติดป้าย
อืม ได้ผลไหมป้า จะติดป้าย จะติดป้ายเช่นติดอาจจะอาจจะติดป้ายสักประมาณใหญ่นิดนึงแล้วประมาณว่าระวังช้างป่าข้ามถนน
นี่ถ้าใครเคยขับในเส้นทางอ่างลือในนะ
ฮะ
คืออ่างลือในเนี่ยเป็นป่ารอยต่อห้าจังหวัดในภูมิภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นผืนป่าที่เชื่อมโยงขนาดนี้มันเชื่อมกับเขาใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางเดินของสัตว์ป่าไม่ใช่แค่ช้าง
ครับ ครับ
เสือก็มาเค้กกวางเกวิงทุกสัตว์สัตว์เนี่ยเวลามันเดินเนี่ยมันมีพื้นที่หากินมันเป็นร้อยร้อยกิโล
อืม
ความไม่ไม่ work ของอันนี้ก็คืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
มันไปตัดถนนทำไม
นั่นน่ะสิ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเขามีการเคลื่อนไหวฉันจำได้ฉันเป็นนักข่าวเด็กๆเนี่ยเขาก็เคลื่อนไหวว่าไม่ควรจะตัดไอ้ถนนเส้นเนี้ยเพราะ มันเป็นเส้นทางของสัตว์ป่า
ครับ
แต่ตอนนี้พอตัดถนนอ้าวช่วยไม่ได้แล้วเราเจริญกันแล้วคนมนุษย์เยอะ
โอเคอ่าไม่เป็นไรคุณตัดถนนไม่เป็นไร
เอออ่ะสัตว์ป่ามันพูดไม่ได้นี่อย่ามาตัดถนนผ่านบ้านฉันมันพูดได้ไหมล่ะ
ตัดไป อ่า อืม
ทีนี้พอตัดแล้วไอ้มนุษย์นี่แหละมันไม่เคารพไม่เคารพกฎธรรมชาติ
อืม
สัตว์เขาก็เดินของเขาเขาจะไปรู้เหรอนี่ถนนห้ามมา
แล้วมนุษย์ก็วิ่งมาด้วยความเร็วใช้คำว่าความเร็วสูง
ช้างมันก็เดินมาร้อยพันปีของมันอยู่แล้วน่ะแล้วพอมันจะรู้ไหมนี่ถนนห้ามมาเดิน
อืม อืม
ถนนเนี่ย ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยนะเขาจะกั้นเลยนะกลางคืนห้ามผ่าน
ครับ
นี่มันเป็นเส้นทางเปลี่ยวนะเค้ก
แล้วป้าคิดว่าการติดป้ายการที่เขาจะติดป้ายจะช่วยได้ผลไหม
มา เวลาหนูขับรถอ่ะหนูมองไหมวะป้ายเนี่ยป้าถาม
บอกบอกไม่ทัน
เออแล้วมันมืดนี่
ฟิ ว
มันตีอะไรมันชนน่ะมันตีอะไรมันตีสี่ใครก็จะมานั่งมองป้ายเพราะฉะนั้นประเด็นมันไม่อยู่ป้ายไม่ป้ายค่ะคุณผู้ว่าค่ะ
เออ ถูก มันเริ่มต้นจากการที่ว่าคุณตัดถนนผ่านทางสัตว์ป่าเดินทำไม
ไปรื้อถนนไม่ทันแต่ตอนนี้คุณคุณต้องสอนให้คนเขารู้ว่าถ้าคุณจะใช้ถนนเส้นเข้าป่าเนี่ย
เออ ควรจะชะลอความเร็วหน่อยนึง
ต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้จักการเคารพธรรมชาติไม่รู้จะพูดภาษาคนยังไงกับไอ้คนพวกนี้นะมันไม่เคารพธรรมชาติ
อืม ใช่แล้ว อ่ะก็
แล้วตอนนี้เราก็เสียช้างไปเนี่ยในวันช้างไทยอ่ะ
ใช่ไม่น่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น
เฮ้ยมัน นี่คือประเทศไทยอ่ะนี่คือประเทศไทยว่าวันช้างไทยมันเกิดเหตุแบบนี้มันแปลว่าอะไร
ครับ
แล้วช้างโอ้โหคุณเขาเจ็บนะเค้กเขาไม่ให้ใครโดนตัวเขาเลยนะ
โอ้เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะป้าพวกเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเวลาเราโดนมีดโดนต่อยโดนแล้วก็เจ็บช้างหมูหมากาไก่เนี่ยเวลาโดนพวกนี้เขาก็เจ็บเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันนะฮะ
อืม เอ อ แล้วจริงๆแล้วป้ายเวลาเราอยู่ในอุทยานไม่ต้องอะไรวังน้ำเขียวละเค้กเค้กจากไปเส้นนั้นเค้กจะเห็นป้ายโปรดระมัดระวังช่วงจุดนี้มักจะมีสัตว์ป่าเดินผ่านป้ายเขาจะมาตลอดอยู่แล้วค่ะคุณผู้ว่า
ฮะ ครับ ช่วยดูนิดนึงนะฮะอืม
เออเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนถ้าคุณเข้าไปใช้พื้นที่ของสัตว์ร่วมโลกโดยเฉพาะในวงจรธรรมชาติคุณต้องเคารพสถานที่แค่นั้นแหละ
ครับ อ่าไปที่เรื่องราวของมูลนิธิเพื่อนช้างรวมกับกลุ่มประชาชนจิตอาสาในนามประชาชนของพระราชาเขาคลอดโรงคลอดช้างแห่งใหม่ที่ลำปางบ้าง
ค่ะ เออ ลงคลอดช้าง
โรงคลอดช้างแห่งใหม่วัตถุประสงค์เนี่ยเขาจะสร้างเป็นสถานที่พักแม่ช้างที่เตรียมจะมาคลอดลูกช้างในการที่จะเพิ่มสถิติช้างไทยซึ่งช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่นะคู่บ้านคู่เมืองไทยแล้วก็เป็นเป็นสัตว์ใหญ่ในอดีตที่ปกป้องบ้านเมืองด้วยเพราะฉะนั้นบอกว่าการจัดสร้างโรงคลอดช้างโดยกลุ่มประชาชนจิตอาสาในนามประชาชนของพระราชาจึงเป็นการทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเงินบริจาคก่อสร้างเนี่ยงบก่อสร้างประมาณแปดแสนกว่าบาทอืม
เออ อ๋อ เออ ใช่ อืม ดีจังเลย จ้ะ ช้างเวลาจะตกลูกเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตกลูกง่ายๆเนาะ
ครับ
สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนน่ะ
ต้องเอามาพักก่อนป้าเอามาพัก
เออให้เขาหายเครียดให้เขาเตรียมตัวเหมือนคุณแม่จะคลอดลูกใช่ไหมเขาจะได้คลอดลูกปลอดภัย
ใช่ อืม เหมือนคุณแม่จะคลอดลูกก็ไปลงสระว่ายน้ำไปแหกแข้งแหกขาให้คุณพ่อมาช่วยดูแลวอร์มนี่ช้างก็เหมือนกันก็จะมีโรงพักช้างก็นี่แหละได้เงินจากประชาชนมารวมตัวกัน
เออ วอร์ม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 ร่างกาย อืม <laughs> น่ารักจัง
นำโดยคุณโซไรดาสวราผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลช้างแห่งแรกของโลกนะฮะ
เยี่ยม คุณโซไรดาเนี่ยก็คือคนที่จะทำงานทุกอย่างเพื่อ
เกี่ยวกับช้างเนี่ย
ดูแลช้างไทย
เขาอยากจะเขาอยากจะอนุรักษ์ช้างเนี่ยให้อยู่ยาวนานรวมถึงต่อต้านการนำช้างส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อืม ใช่ใช่แล้วสวนสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็ชอบช้างไทยเพราะมันน่ารัก
น่ารักนะ
มันมันมัน
วาดเขียนได้แต่เตะบอลได้
มันมีมันมีความน่ารักกว่าช้างทั่วโลกอ่ะตรงที่เขามีจิตใจดีดูสิน่ารักจังเลย
อืม ครับ
ที่ลำปางเคสไปเที่ยวนะเคสจะเห็นเขาโชว์เยอะแยะเลยเขาเตะฟุต
ไป ไปหาเพื่อน
<laughs>
ไปหาเพื่อนนะป้าจอยชอบปั่นจักรยานไหมฮะ
ชอบมาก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 
โอ้โหเป็นการปั่นจักรยานที่เราสามารถได้ออกกำลังกายด้วยและตอนนี้หลากหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
นี่กำลังจะซื้อคันใหม่อีกแล้ว
เออหัวหน้าเค้กก็เตรียมจะซื้อจักรยานเหมือนกันในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครณตอนนี้ก็พอที่จะเห็นบ้างสำหรับพื้นที่ให้รถจักรยานเขาวิ่งได้
เออ แถวบ้านเราก็มีเลนจักรยานตรงเลียบทางด่วนอะ
มีไหมเออ ถูกต้องมีเลนจักรยานแต่มอเตอร์ไซค์มันมันชอบแอปไปขับกันอีพวกนี้ต้องโรยโรยอะไรนะถั่วเขียว <laughs> ถั่วเขียวอันนี้โหดไปนิดนึง
เออ ตะปูเรือใบ อะไร
หลังจากที่มีภาพเลนจักรยานสีเขียวสดใสในสนามบินสุวรรณภูมิป้าจอยภาพนี้ก็แพร่ภาพไปตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะนักปั่นจำนวนมากเขาก็ดีใจ
อะไรอ่ะ มันมีจริงๆเหรอ
มีจริงๆป้าล่าสุดทางด้านของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเขาได้เนรมิตเส้นทางนี้ขึ้นมาสำหรับชาวจักรยานโดยเฉพาะคือพวกคุณนี่นะฮะไม่ต้องไปพะวงกับรถที่มันจะมาเฉี่ยวเพราะเขาว่าจัดไว้ให้รถจักรยานโดยเฉพาะเลย
Bike lane
เป็นเส้นทางวันเวย์ด้วยนะป้าจอยใช้งบประมาณทั้งสิ้นสามสิบล้านบาท
อ่า เอ้ยดี
เป็นการเขาบอกว่าแม้ฝนจะตกลงมาก็ยังรักษาสภาพการขี่ได้ดีและที่ทาสีเขียวแบบนี้เพื่อให้คุณสามารถมองเห็นได้ในเวลาที่สภาพอากาศไม่ดีหรือว่าตอนพบค่ำเนี่ยมันก็ยังมองเห็นชัดเจนเตรียมที่จะเปิดบริการในเร็วๆนี้ประมาณปลายเดือนมีนาคมนี้แหละเขาจะเปิดใช้บริการละ
ก็ยังขี่ได้ อ๋อ ปกติพี่ๆชมรมจักรยานในสุวรรณภูมิเขาปั่นกันอยู่แล้วเคเพราะว่าอากาศดีแล้วก็เส้นทางก็รถไม่พลุกพล่าน
ครับ ปั่นไปดูเครื่องบินลอยไปไม่ต้องกลัวเฉี่ยวชนนะเพราะว่าเขาจัดไว้ให้โดยเฉพาะ
ไม่ใช่
จริงๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอทางจักรยานเนี่ยให้ครบทุกถนนจะเป็นพระคุณมาก
ครับ
แล้วก็ช่วยพลิกฝาตะแกรงท่อเนี่ยให้มันเรียบๆด้วยไม่งั้นล้อฉันตกลงไปฉันจะหัวทิ่มตายหลายทีแล้วเนี่ย
อืม ถูก
มันเป็นร่องๆใช่ป่ะ
ครับ
ล้อตกไปไปไม่ได้
ฉันจะฉันจะได้ออกกำลังกาย
โอ๊ย ฉันเลยต้องไปถอยรถคันใหม่เอาแบบไม่มีกั้นตรงเนี้ยเพื่อให้ขามันออกมาได้เร็วๆ
เออเส้นทาง ครับเส้นทางนี้นะครับป้าจอยเขาบอกว่าตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ว่า
เออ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 
ติดป้ายต่างๆรวมถึงขั้นตอนการกำหนดกฎกติกาการเข้ามาใช้บริการคาดว่าภายในเดือนมีนาคมนี้จะเปิดให้บริการได้นะฮะ
เฮ้ยดีอ่ะ อืม เรื่องนี้ดีมาก
ก่อนที่เขาจะเปิดให้บริการเนี่ยเขาจะจัดงานใหญ่โตเพื่อที่จะมีการประชาสัมพันธ์ให้คนเนี่ยได้รับรู้กันมากขึ้นแล้วก็ไปใช้บริการกันอืม
เออ เยี่ยม เยี่ยม นะคะขออีกหลายๆถนนเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันแพงนะคะ
อืม <laughs> เออ
ถ้าขี่จักรยานได้จะดีมาก
ปั่นแล้วจะ work ได้ออกกำลังกายด้วยนะ
แล้วแล้วแล้วที่ป้าอยากจะได้จริงๆนะคุณผู้ชมนี่ส่วนตัวนะ
ฮะ
บางนาแต่ก่อนโบราณเนี่ยโอเคเราเข้าใจว่ามันเป็นชายแดนของกรุงเทพไม่ค่อยมีใครมาเดี๋ยวนี้เราเจริญแล้ว
อืม อืม
ฟุตบาทดูสิสภาพสภาพ
อืม
คุณคุณอะไรอ่าคุณแฟนคุณเจนนี่อ่ะคุณเอ๋ชนสวัสดิ์
คนเอ๋ชนสวัสดิ์
ช่วยมาทำฟุตบาทให้หน่อยได้ไหม
ช่วยได้ไหม
ทำถนนดีๆตั้งแต่เชื่อมตั้งแต่กรุงเทพเนี่ยยาวไปถึงเมกาบางนาได้ไหม
เดี๋ยวเราจะย้ายสำมะโนครัวมาที่ปากน้ำแล้วเลือกท่าน
เออ
<laughs> ถ้าทำให้ดี
ช่วยช่วยทำให้หน่อยเถอะให้มันน่าเดินน่าอยู่แล้วมันมืดขนาดเนี้ยไม่ไหวนะบางคนเนี่ยเขาอยู่อยู่เราอยู่ในชาติเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถเมล์ตรงเนี้ยตรงหัวมุมอ่ะมันเดินไม่ได้มันมืดมันมืดแล้วมันไม่มีทางถนนให้คนเดินเลยมีแต่รถ
เออ อือ อืม ครับ ป้าอยากได้ถนนที่สวยๆใช่ไหม
ไม่ใช่ถนนสวยฟุตบาทดๆสีว่างและปลอดภัย
ฟุตบาทที่ดีๆเค้กจะพาป้าจอยไปถนนสวยๆ
อ่ะเอาไปไป
อยุธยากรุงเก่าของเรานี่เองนะฮะ
เหรอ
ไปเจอกับถนนทางม้าลาย
ถนน
ถนนทางม้าลายเวลาเราเจอทางม้าลายมันจะเป็นอะไรนะ
ก็เป็นทางทางขีดขีดขาวดำขาวดำ
ทางแต่นี่ทางม้าลายมันม้าลายจริงๆคุณผู้ชมภาพมาแล้ว เป็นม้าลายจริงๆเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟัง เอฟ เอ็มหนึ่ง
ร้อยสองจุดศูนย์เนี่ยนะฮะ
หนึ่งศูนย์สองค่ะทางม้าลายมันเป็นรูปม้าลาย
ปกติเราเห็นทางม้าลายคือขาวสลับดำเฉยๆแต่ทางม้าลายที่ถนนอู่ทองในเกาะเมืองที่อยุธยานี่นะฮะเป็นขาวสลับดำเหมือนกันแต่ว่ามีลายของม้าลายเนี่ยอยู่บนถนนจริงๆเอ้ยเป็นสีสันนะเป็นสีสันเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะ
ใช่ น่ารักดีน่ารัก น่ารักอันนี้คุณผู้ชมส่งมาให้เราเองล่ะ
แต่ว่าอย่าไปชะลอดูหรืออะไรนะฮะ <laughs> ก็คือเห็นไว้ก็ให้รับรู้ได้ว่ามันเป็นสีสันถ้าชะลอดูปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดรถชนกันได้
เออ อยู่ที่อยุธยาค่ะอยู่ที่อยุธยา
ใช่แล้วถนนอู่ทองในเกาะเมืองที่อยุธยานะครับ
ค่ะส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวเราจะไปดู
ภัยนี่เลยภัยเรื่องราวภัยใกล้ตัวของเรามันหน้าร้อนแล้วป้า พวกที่ชอบกินน้ำดื่มน้ำน้ำดื่ม
ภัยใกล้ตัวภัยใกล้ตัวคืออะไร อ๋อของกินเหรอ
น้ำแข็งไอศครีมพวกนี้นะฮะทางด้านของอย.เขาบอกว่าช่วงนี้มันเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วอีพวกน้ำดื่มน้ำแข็งไอศครีมเนี่ยมันเป็นของยอดฮิตที่คนจะกินกันดับกระหายคลายร้อนแต่บอกว่ามันอาจจะมีการปนเปื้อนและการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียอย่างรวดเร็วนะแบคเชื้อจุลินทรีย์อย่างรวดเร็วเขาบอกว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนโรคอุจจาระร่วงแล้วเขาเลยมีคำเตือนบอกว่าวิธีการที่จะเลือกกินน้ำดื่มน้ำแข็งไอศครีมเนี่ยให้ถูกวิธีเนี่ยทำอย่างไรน้ำดื่มควรเลือกภาชนะบรรจุที่สะอาดปิดสนิทไม่รั่วซึมไม่มีรอยสกปรกไม่มีร่องรอยการเปิดใช้น้ำต้องใสสะอาดไม่มีตะกอน
เออเออ ดับร้อนดับร้อน อืม อ๋อ
เอาจริงๆเคยซื้อน้ำติดตะกอนจะซื้อมากินไหมอ๋อน้ำต้องไม่มีตะกอนไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติที่เป็นปกติ
คือนั้นเป็นเรื่องเรื่องทั่วไปง่ายๆคือเดี๋ยวนี้น้ำบรรจุขวดถ้าเอาแบบมียี่ห้อดีเนี่ยรับรองว่าปลอดภัยแต่ไอ้ที่เขาเตือนเนี่ยก็คือน้ำที่
ใช่ ครับ
ท้องถิ่นหน่อยอะที่เขา ใช้ขวดขุ่นอะเค้ก
อืม
บางทีมันมีรอยแตกรอยรั่ว
ครับ
หรือว่าสกรีนข้างนอกเนี่ยมันเป็นเป็นแบบโหจับแล้วติดมือเลยเคยเคยป่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านน้ำแข็งใสแบบเนี้ยริมถนนข้างทางเวลาปิดเทอมเนี่ยเด็กๆเขาจะมาทำรายได้พิเศษกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
บางทีไม่ไม่ไม่สะอาดไม่ได้ปิดฝาไม่ได้ปิดโหลแมงวันหล่นลงมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะ
ใช่ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะฮะรวมถึงร้านอาหารบางร้านที่เขาเอาน้ำแข็งไว้ในถังแช่ผักของเขาอ่ะ
อืม เออเยอะเยอะเยอะ
อย่างนั้นต้องดูด้วยนะฮะว่ามันสะอาดเพียงพอหรือไม่นี่คือเอามาเตือนกันเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียมันจะเอ่อเชื้อจุลินทรีย์มันจะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงของหน้าร้อนเพราะฉะนั้นการกินน้ำดื่มน้ำแข็งไอศครีมเนี่ย
เออ
ควรจะดูให้มันมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรค
อย. เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ผิดกฎกฎของอย.แหละมีค่าป่งค่าปรับแต่ไม่ทันการหรอกคุณอย.เพราะฉะนั้นผู้บริโภคเป็นตัวตัดสินเลือกเอานะคะไม่อยากป่วยก็เลือกเอาร้านสะอาดสะอาด
ครับ ครับ อืม
แล้วก็อีกอันนึงไอติมอะไอติมอะเค้ก
อืม
เวลาเขาตักอะ
ฮะ
ตักเสร็จแล้วเขาก็ชอบเอาที่ตักไอติมไปแช่น้ำ
อืม
ไอ้น้ำแช่นี่ละจ้า
แช่ทั้งวันแช่ทั้งวัน
ไอ้น้ำแช่เนี่ยแล้วมันมีกะทิมีเนี่ยเชื้อโรคมันจะมาตรงนี้แหละเออ
แช่ทั้งวันไม่เคยเปลี่ยน <laughs> อาพาคุณผู้ชมนะฮะไปติดตามในเรื่องของตลาดกันบ้างวันนี้น้องตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดบางกะปิ
เหรอเหรอเหรอ
ตลาดบางกะปิแถวบ้านเราใกล้ๆเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะฮะไปดูกันว่าราคาสินค้าที่ตลาดบางกะปิเนี่ยจะถูกจะแพงกี่มากน้อยติดตามชมกันได้ฮะ
เออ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  เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะป้าจอยและพี่กระเพกแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ตักกี้อยู่ที่ตลาดบางกะปิค่ะ
เครื่องในปะ
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ตักกี้จะมาเช็คอัปเดตราคาสินค้าหน่อยว่าตอนนี้เขามีราคาที่สูงขึ้นหรือว่าต่ำลงอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่ราคาเนื้อไก่กันก่อนดีกว่านะคะ
เครื่องในเท่าไหร่ครึ่งโลครับ
ว่าช่วงนี้เนื้อไก่ราคาเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
จ้า
อุ้ยตอนนี้ถามเลยค่ะว่าช่วงนี้ราคาเนื้อไก่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเหมือนเดิมอะครับ
เหมือนเหมือนเดิมคือช่วงนี้เอ่อไก่นี้ตัวละเท่าไหร่จ๊ะกิโลเท่าไหร่จ๊ะ
จ้า ไก่ตัวโลหกสิบบาท
หกสิบบาทเห็นบอกว่าน่องน่องตอนนี้นี่คือราคาป้ายตรงนี้นี่คือเป็นกิโลเหรอคะ
ครับผม น่อง กิโลละครับ
อ๋อกิโลละหกสิบบาท
ครับผม
นะอืมนะคะนี่ก็เรียกได้ว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่จะมาจ่ายตลาดนะคะที่ตลาดบางกะปิอยากจะซื้อเนื้อไก่เนี่ยวันนี้เนี่ยร้านบางยานะคะเขามีราคาติดไว้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แผงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตลาดบางกะปิของเราที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดค่ะที่พี่น้องมุสลิมนะคะมาจับจ่ายเนื้อสัตว์เยอะที่สุดนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีราคาเนื้อโคขุนนะคะที่เป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมมากนั่นเองซึ่งโดยเฉลี่ยนะคะสำหรับตลาดแห่งนี้นะคะสำรวจมาหลากหลายร้านแล้วนะคะโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาทนั่นเองค่ะสำหรับเนื้อโคขุนนั่นเองนะคะ
สาวหนึ่งสาวหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูแผงข้างๆนะคะนั่นก็คือมะนาวนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะคะว่าตอนนี้เนี่ยราคามะนาวเขาเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยคะตอนนี้มะนาวราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาแพงครับแพงมากครับ
โอ้ตอนนี้นี่ราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
แปดบาทครับ
แปดบาท
ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ครับแปดบาทจัมโบ้
โอ้ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีมะนาวมาหลายไซส์
ครับ
มีไซส์อันนี้นี่คือเบอร์ไหนคะ
อันนี้เขาเรียกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งก็คือเป็นไซส์ใหญ่สุด
ครับ
อ๋อแล้ววันนี้เนี่ยคือมีถูกสุดอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
สองบาทครับ
สองบาทอ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ยเฮียมีทั้งขายปลีกแล้วก็มีขายส่งด้วยใช่ไหมคะขายส่งนี่เฮียขายยังไงจ๊ะ
ครับ ขายส่งอย่าง แปดบาทเนี่ยเราก็ส่งแค่เจ็ดบาท
ส่งเจ็ดบาท
ครับ
ก็คือจะต้องซื้อเท่าไหร่คะ
ซื้อเป็นร้อยลูก
อ๋อซื้อร้อยหนึ่ง
ร้อย ครับ
ร้อยลูก
ครับ
อืมนะคะแล้วเห็นมีมะนาวคั้นด้วย
ครับ
มะนาวคั้นนี่ขายยังไงจ๊ะ
โลละแปดสิบบาทครับ
อ๋อโลละแปดสิบบาทนั่นเองนะคะเอาละค่ะและนี่นะคะก็คือราคามะนาวนั่นเองค่ะนอกจากนะคะที่จะมีราคาเนื้อไก่เนื้อวัวแล้วก็ราคามะนาวแล้วยังมีราคาปลานิลค่ะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะปลานิลเนี่ยกิโลกรัมเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบห้าบาทค่ะและก็เขามีหลายไซส์นะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะก็สามารถมาเลือกจับจับจ่ายกันได้เลยนะคะกับที่ตลาดบางกะปินั่นเองในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะผู้คนคึกคักมากมายเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยู่ใกล้ๆบางกะปิก็สามารถมาจับจ่ายที่ตลาดบางกะปิกันได้เลยนะคะแม่ค้าน่ารักน่ารักนะคะรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
จำได้ สัญญาณ
นี่มาแล้วจ้า
ตกใจเลย
มาแล้วจ้านี่เป็นราคาจากตลาดบางกะปินะฮะ
กำลังดูคุณผู้คุณผู้ชมเขาส่งข้อความเรื่องจำนำข้าวมาให้เยอะเลยเขาบอกเขาทำข้าวกล้องเพาะงอก
อืม อืม
แล้วขายได้โลร้อยกว่าบาท
อืมอ่ะพักสักครู่นะฮะช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวการท่องเที่ยวของเราไปที่ไหนเดี๋ยวกลับมาฮะ
ไม่ต้องง้อโครงการรัฐบาล